ภาพหลุดรถ Xiaomi SU7 รุ่นใหม่ประกาศเปิดตัวใกล้ๆนี้ การปรับโฉมที่น่าตื่นเต้นพร้อมกับการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ 12 รายการและฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าประทับใจ ภาพถ่ายที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นถึงการปรับโฉมของ Xiaomi SU7 ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการออนไลน์ภาพถ่าย Spy Shot แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในดีไซน์ของรถโดยเฉพาะหน้าตาที่ดูแตกต่างจากรุ่นปัจจุบันพร้อมกับการอ้างถึงโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่ารุ่นใหม่จะมีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ครั้งใหญ่ 12 รายการและราคาที่อาจจะปรับขึ้นเป็น 9,900 หยวน ประมาณ 50,000 บาท และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นรถต้นแบบที่มีลักษณะต่างจากรุ่นปัจจุบัน ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมาก มีการเปลี่ยนแปลงในดีไซน์ลิ้นกันชนหน้า และการปรับเปลี่ยนช่องรับลมที่ดูเหมือนจะเป็นช่องรับลมใหม่ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ารุ่นปรับโฉมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในดีไซน์กระจังหน้าโดยใช้แนวตั้งคล้ายกับรุ่น SU7 Ultra ซึ่งนักวิจารณ์คิดว่าอาจช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่าโพสต์ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอ้างว่ารุ่นปรับโฉมจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ Kirin generation ที่ 2 ที่สามารถชาร์จเร็วภายใน 5 นาที และเพิ่มระยะทางวิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการอัปเกรดอื่นๆ อย่างสถาปัตยกรรมไฟฟ้าแรงสูง 900V ชิป THORU สำหรับการขับขี่อัจฉริยะและระบบช่วงล่างถุงลมแบบ Dual CHAMBER และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ Xiaomi Auto ออกมายืนยันว่ายังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการปรับโฉมหรือการเปลี่ยนแปลงราคา แต่ก็ยังมีการคาดเดาในหลาย ๆ แห่งว่า SU7 อาจจะมีการปรับโฉมในช่วงต้นปี 2026 ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการปรับโฉมรุ่นใหม่ในตลาดจีน และนี่คือสิ่งที่น่าแปลกใจราคาของรุ่นปัจจุบันกำลังลดลงในบางพื้นที่ ซึ่งสร้างความสนใจให้ผู้คนสงสัยว่าจะมีการปรับโฉมใหม่หรือไม่ ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการปรับโฉมรุ่นใหม่ของ Xiaomi SU7 คืออย่างไร และคุณคิดว่าจะมีการปรับโฉมในช่วงต้นปี 2026 หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ